สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ตรงธีมกับชื่อน้องสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พยายามที่สุดแล้วที่จะให้แบบเออเป็นเกี่ยวกับทหารนะครับก็ อ่ะดูชื่อกันแล้วกันนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือน้องมารีนกชพรพรโชคชัยสมาชิกรุ่นที่สี่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ น้องก็เป็นหนึ่งในโอชิของผมด้วยนะครับส่วนเสื้อตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าพยายามให้ ตรงกับธีมชื่อน้องนะชื่อน้องคือมารีนเนี่ยเป็นกองกำลังทหารเรือใช่ไหมครับ หน่วยทหารเรือก็เนี่ยพยายามหา ให้เป็นทหารที่สุดแล้วมันไม่มีสีขาวมีสีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทหารกันแหละนะครับแต่ว่านี่เป็นทหารบกของน้องเป็นทหารเรือก็โอเคเอามามิกรวมกันได้นะครับแล้วก็ เรื่องราวที่พูดถึงน้องมารีนใน ในในคลิปนี้เนี่ยอาก็คงเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะครับก็คือความสำเร็จของน้อง ในงาน Request Hour สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาที่มีการประกาศ หลายๆอย่างขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็เข้าทางน้องหมดเลยนะครับซึ่ง ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห ชีวิตของน้องไม่ได้สวยหรูขนาดนี้เลยนะครับยิ่งในซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ถูกรับการคัดเลือก ใดๆให้ติดเพลงใดๆเลยนะครับซึ่ง ชีวิตน้องแบบ หนักหน่วงมากนะ คือมันทำให้แบบ ใครเห็นคำโปรยของคลิปอันเนี้ยก็จะน่าและเกิดทัน น่าจะนึกย้อนไปถึง เรื่องราวของชีวิตของ พี่สมจิตจงจอหอนะครับอดีต นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกวีรบุรุษของคนไทยทั้งประเทศที่ ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ ไม่ได้เป็นคนที่ถูกคัดเลือกไม่ได้เป็นคนที่แบบ คนให้แสงแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ มีอยู่ปีหนึ่งที่พี่สมจิตไปแข่ง กีฬาโอลิมปิกแล้วก็ไม่ได้เหรียญกลับมาแต่ว่าคนอื่นๆเขาได้กลับมากันก็ยืนเหงาๆหงอยๆเศร้าๆไปนะครับก็คง ไม่ต่างอะไรกับน้องมารีนนะเนาะที่ ซิงเกิลที่ผ่านมาก็ทำได้แค่นั่งดูเพื่อนๆร้องเต้นเฉิดฉายส่วนตัวเองก็ไม่มีรายชื่อติดเพลงใดๆเลยแม้แต่เพลงเดียวเนี่ยก็ ก็ทำให้แบบเหงาเหงาหงอยหงอยจ่อยจ่อยเหมือนกัน นะครับเพราะว่า ถ้าเทียบกับผลงานของน้องในก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ อ่ะเริ่ม เข้ามาสู่วงเนี่ย พอได้เดบิวต์เนี่ยก็เฉิดฉายเลยนะครับในงานเฉิดฉายมากๆเพลงวันใหม่ก็โดดเด่น ใน ในงานเดบิวต์ที่ Japan Expo ก็เฉิดฉายมากๆได้เป็น center เพลงคุกกี้ นะครับหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ติดเพลงรองเพลง หลัก อะไรมาบ้างสลับไปสลับมากันนะครับแล้วก็ถูก พูดถึงใน หมู่แฟนคลับเรื่องของความเฮฮาซนของน้องความสดใสน่ารักของน้อง ความตลกของน้องนะครับก็ถูกพูดถึงกันเรียกว่าเป็นกระแส แบบมารีนก็โดดเด่นขึ้นมามากๆนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าซิงเกิลที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่น้องมารีนไม่มีรายชื่อติด เพลงใดๆเลยนะครับก็ <coughs> น่าจะทำให้น้อง ท้อ เศร้าถอยแล้วก็อยากบางทีก็อยากจะกลับหลังหยุด เดินตามความฝันนี้เช่นกันนะครับแต่ น้องก็สู้ น้องก็สู้นะครับ น้องสู้มากๆผมไม่รู้ว่ามีอะไรไปดลใจน้องหรือเปล่าแต่สุดท้ายน้องก็ไม่ถอยหลังน้องยังคงสู้ต่อนะครับ เมื่อน้องไม่มีรายชื่อติด ในเพลงใดเลยในซิงเกิลที่ผ่านมาสิ่งที่น้องทำเลยก็คือ ก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิมนะเราจะไม่เห็นน้องมารีนมา พูดประชดประชันอะไรว่าแบบทำไมหนูไม่ติดอย่างนั้นอย่างนี้น้องก็ยังทำตัวตามปกติ สดใสร่าเริงเฮฮาเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ว่างๆจากการที่ไม่ติดอะไรเลยเนี่ย มันก็มีเวลาที่ทำให้น้องได้มีโอกาสได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นว่า ตัวเองขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วก็เสริมเขี้ยวเล็บของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ก็ทำให้น้องก็ คือผมก็เห็นพัฒนาการของน้องมาเรื่อยๆแหละนะครับก็รู้สึกว่าเออน้องก็ โดดเด่น ขึ้นเรื่อยๆที่ไม่ได้มีแค่ความตลกเฮฮาเพียงอย่างเดียวนะครับมีความพร้อมใน ในหลายๆเรื่องมากๆซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ผมเห็นคนเดียวอ่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่เห็นก็คือ เอ่อคณะกรรมการต่างๆที่เขาเลือกน้องให้ติดใน ในหลายๆอันที่ประกาศมาใน Request Hour ในครั้งนี้นะครับอ่ะไล่มาอันแรกเลยก็คือ เอ่อการควบทีมทั้ง เอ่อ บี ทรี แล้วก็ เอ็น ไฟว์ นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าอ่ะ ในเนี้ยมันมีการที่น้องได้โอกาสเนี้ยมันมีเกณฑ์การคัดเลือกการสอบที่ชัดเจนซึ่ง ถ้าใครดูในในประกาศในในที่กัปตันสองทีมเขาพูดอ่ะ ก็ <coughs> ชัดเจนอยู่แล้วว่า น้องก็ทำได้ดีทั้งในการสอบของ บี ทรี แล้วก็สอบของทีม เอ็น ไฟว์ ทำให้ ทั้งกัปตันทั้งสองคนก็เลือกไม่ได้อะสุดท้ายก็ จัดไปเลยแล้วกันนะควบควบทีมกันไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผลงานใน theater ของ stage trainee ที่ผ่านมา ซึ่งมันมีแค่สี่ stage เท่านั้นเนี่ย รวมถึงน้องก็ไปพ่วง ขึ้นกับ ทีม บี ทรี ครั้งหนึ่งด้วยเนี่ย มันก็เห็นชัดเจนว่าน้อง น้องโดดเด่นเฉิดฉายมากๆนะครับ เรื่องร้องเรื่องเต้นก็พัฒนามากทั้งเต้นแนวน่ารักน่ารักแบบ เอ็น ไฟว์ หรือว่าเต้นแนวหนักๆโหดๆอย่าง บี ทรี น้องก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ skill เอ่อไมค์ skill เขาเรียกว่า เอ็ม ซี ของน้องอ่ะโดดเด่นมากๆนะครับ ใน stage trainee เนี่ย เราได้ฮาได้ หัวเราะได้เพราะน้องเลยนะครับ น้องหัวไวมากๆ เชื่อม ทุกคนเข้าด้วยกันได้อย่างดี แล้วมุกตลกนี่แพรวๆมากๆทรงแบบ จีจี้เป๊ะอะ <laughs> อย่างที่เขาบอกว่ามารีนเป็นเด็กบ้านของจีจี้ผมก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะ คือแบบออกแนวคล้ายจีจี้มากนะครับ หรือว่า ตอนไป ขึ้น stage ของ บี ทรี เนี่ยก็สามารถเข้ากับพี่ๆได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้ว การที่น้องได้ควบทีมในครั้งนี้มันมันค่อนข้าง มันก็ ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วอะว่า เพราะอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไปดราม่าใส่น้องก็ คิดเอาเองนะว่าคุณมีเหตุผลเพียงพอหรือเปล่าที่จะไปว่าน้องนะครับอ่ะแล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องที่ ต้องบอกว่าโอ้ยโดดเด่น เฉิดฉายไม่แพ้กันแล้วผมก็ดีใจมากๆเลยก็คือ น้องมารีนได้กลับมาติดเซมบัสึอีกครั้ง แล้วก็ไม่ใช่การติดเซมบัสึ ธรรมดานะครับ เพราะว่า น้องได้เป็น center เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็น center ธรรมดาอีก เป็นเพราะว่าน้องได้เป็น center ในเพลง Hashtag สุกินันดะ ซึ่งมันเป็นเพลงระดับตำนานอีกหนึ่งเพลงของ โฟร์ตี้เอท Group นะครับ ที่มาจาก งานเลือกตั้งแล้วก็ ซาชิเนี่ย ซาชิฮาระริโนะเนี่ยเป็น center ในเพลงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ <coughs> หลายๆคนเขาก็อยากอยากได้อยากให้เอาเอามาทำตั้งนานแล้วอะนะอย่าง พี่ซัจจังเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเฮ้ย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้มี Hashtag สุกินันดะแล้ววันก่อนน้องก็ไลฟ์บอกเอออยากเต้น Hashtag สุกินันดะนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเพลงมันก็มาแล้วก็ตำแหน่ง center ก็มาตกอยู่ที่น้องมารีนที่ ซิงเกิลที่แล้วน้องไม่ติดอะไรเลย แต่คราวนี้น้องกลับมา แบบ เล่นใหญ่ ไฟกระพริบ <laughs> นะครับ ได้ เป็น center เลยทรงแบบนึกถึงโมบายอะโมบายตอนที่ไม่ติดไอกาต้าเพลงใดเลย แล้วก็มาติดเพลงคุกกี้เสี่ยงทายเป็น center เลยทรงเดียวกันแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็เชื่อว่า สิ่งที่ ผู้ใหญ่เบื้องบนเขาเลือกมามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะเพราะว่า ผมว่าน้องมารีนมารีนพร้อมกับการเป็น center เพลงนี้จริงๆอะความสวยน่ารักมีอยู่แล้วเรื่องของความนิยม มีอยู่แล้วแล้วก็ที่ที่มันต้องเป็น ประเด็นสำคัญในการเลือกมากที่สุดก็คือเรื่องของความสามารถก็จะเห็นชัดเจนว่า มารีนร้องเต้น แล้วก็ เอ็ม ซี การพูดจาการวางตัว อะไรต่างๆดีมากเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น การที่น้องติดมันคู่ควรที่สุดแล้วนะครับก็ แต่ <laughs> ก็ลุ้นกันเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่าโอ้โห ตอนประกาศมาแต่ละอย่างเนี่ย ไอตอนประกาศทีม เอ็น ไฟว์ B พวกทีม เอ็น ไฟว์ บี ทรี เนี่ยโอ้โหตอนแรกไม่มีชื่อน้องน้องก็ร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สุดท้ายมาติดแล้วก็เอออันนี้ก็มาได้เป็น center อีกก็ ดีใจมากๆผมผมดีใจจริงๆคือเป็นคนที่โอชีน้องอาจจะไม่ดีใจมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ อ่า ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับน้องแล้วน้องก็น่าจะดีใจมากๆในการเห็นอาการของน้องแล้วแบบเออ รู้สึกว่าน้องเหมาะกับรอยยิ้มเหมาะกับเสียงหัวเราะเหมาะกับความสดใส ที่สุดแล้วนะครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากเพลงนี้ให้น้องก็แล้วกันนะครับจึงอยากจะขอ บทเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร ก็เป็นกำลังใจให้น้องมารีนเสมอนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ